หญิงสาวยกกล้องส่องทางไกลมองไปข้างนอกทันใดนั้นก็เห็นเงาดำฝูงหนึ่งวิ่งไปทางอุโมงค์ใต้ดินเธอรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติพ่อแม่คอยระวังข้างหลังแต่พ่อแม่กำลังหยิบของไม่ได้ยินเลยเด็กสาววิ่งออกจากบ้านด้วยสุดใจพยายามอย่างยิ่งที่จะเปิดห้องใต้ดินแต่เธอมองไปรอบๆและไม่เห็นพ่อแม่เมื่อเธอกังวลแม่ของเธอจะปรากฏตัวข้างหลังเธอเกิดอะไรขึ้นแม่บอกให้อยู่ในห้องห้ามออกไปไหนพ่อได้ยินเสียงจึงวิ่งมาถามว่าเกิดอะไรขึ้นเด็กสาวบอกพ่อแม่ของเธอว่าเธอเห็นอะไรแต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ มันเป็นกวางฝูงหนึ่งชายคนนั้นก็เข้าใจและปลอบโยนลูกสาวแต่เมื่อมองไปที่ฝูงกวางที่ตื่นตระหนกผู้หญิงคนนั้นก็คิดว่าต้องมีบางสิ่งที่น่ากลัวไล่ตามพวกมันอยู่เธอเดินไปด้านหลังต้องการเห็นให้ชัดเจนในระยะไกลมีอะไรมีบางสิ่งที่มืดและน่าขนลุกบนท้องฟ้าพวกเขาทั้งสามคนไม่กล้าที่จะเลินเล่อหันหลังกลับและวิ่งไปที่อุโมงค์ใต้ดินขณะที่ประตูปิดลงชายคนนั้นก็ดูเหมือนจะเห็นบางอย่างเช่นกันแน่นอนว่ามันเหมือนกับผู้หญิงเดาที่หลังมีบางสิ่งชายคนนั้นใช้โซ่เหล็ก72เส้นเพื่อล็อกประตูพ่อปลอบลูกสาวว่าไม่ต้องกลัวแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ในห้องใต้ดินมาเกือบ5 ปีครึ่งแล้วแต่เธอก็ยังเด็กอยู่ดีและเป็นการยากที่จะทำให้เธอสงบลงโดยไม่คิดว่าสัตว์ประหลาดยังไม่จากไปแต่ยังอยู่เมื่อเห็นสัตว์ประหลาดกำลังเดินไปที่ประตูทั้งสามก็ได้ยินตามอย่างระมัดระวังเมื่อเห็นประตูห้องใต้ดินส่งเสียงดังสิ่งเดียวที่ทั้งคู่ทำได้คือสวดมิลลิลิตรโชคดีที่หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่มีเสียงอะไรอีกและทั้งสองก็รู้สึกโล่งใจไม่คาดคิดว่าอุบัติเหตุกำลังจะเกิดขึ้นภาพตรงหน้าทำให้คนทั้งสองกรอกตาหญิงสาวมองตามพวกเขาไปเพียงเห็นของเล่นของเธอแขวนอยู่บนท่อน้ำตอนนี้ทั้งสามคนเครียดมากจนหัวใจแทบจะระเบิดออกมานอกอกเพราะเมื่อปล่อยมือของเล่นจะส่งเสียงดังตามที่คิดเชือกหยดฉันอยากหัวเราะแต่หัวเราะไม่ได้ของเล่นส่งเสียงทันทีพ่อเห็นดังนั้นก็รีบคว้าตุ๊กตาเอาอุปกรณ์ส่งเสียงออกแล้วโยนมันลงพื้นแล้วขยี้ด้วยเท้าทั้งสองจ้องมองขึ้นเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่พวกเขาไม่อยากจะเชื่อตอนนี้ประตูห้องใต้ดินกำลังน่าอยู่ โชคดีที่มีโซ่กั้นไว้ไม่ให้เปิดออกแต่สัตว์ประหลาดข้างนอกไม่ยอมโซ่เหล็กกำลังจะขาดด้วยการกระแทกไม่กี่ครั้งเมื่อเห็นว่าประตูห้องใต้ดินกำลังจะพังชายคนนั้นจึงหันกลับและวิ่งไปที่บ้านส่วนผู้หญิงก็ปีนขึ้นไปดึงประตูห้องใต้ดิน โชคยังดีที่จังหวะวิกฤตชายคนนั้นเอาท่อเหล็กมา หลังจากไล่สัตว์ประหลาดไปใช้ท่อเหล็กปิดประตูไว้แต่นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาระยะยาวเพราะสัตว์ประหลาดทั้งหมดรวมตัวกันเป็นกลุ่มในไม่ช้าพวกเขาก็จะถูกพวกมันโจมตีแน่นอนว่าหลังจากนั้นไม่นานแผ่นดินก็เริ่มสั่นไหวเห็นได้ชัดว่าจำนวนของพวกมันเยอะจนน่ากลัวชายที่เพิ่งกลับถึงปากอุโมงค์ดินเตรียมป้องกันตัวนาทีต่อมาประตูอุโมงค์ใต้ดินพัง ทั้งสามหันกลับและวิ่งเข้าไปในส่วนลึกของอุโมงค์ เมื่อเห็นว่าสัตว์ประหลาดตามมา ผู้หญิงที่ถือตะเกียงน้ำมันก๊าซตีเพื่อยืดเวลา แต่ผู้ชายรู้ว่าไม่สามารถถือได้นาน เขาทุบแผ่นไม้ปิดรูระบาย พาภรรยาและลูกสาวของเขาออก รอจนผู้ชายออกมาเห็นว่ารูเล็กเกินกว่าจะออกได้ เมื่อเห็นสัตว์วการันประหลาดเหล็กพุ่งเข้ามา ชายคนนั้นก็คิดหาวิธีจับมือตัวเองหักแขนของเขาอย่างกล้าหาญ ผ่านเข้าไปในรู คิดว่าเขาสามารถหลบหนีได้ แต่เขายังคงถูกสัตว์ประหลาดจับขาของเขาและล้มลงกับพื้น จากนั้นก็มีเสียงกรีดร้องและการกัดที่น่าสมเพชก็มาจากด้านล่าง แม่และลูกสาวที่ทำอะไรไม่ถูกทำได้เพียงหลบหนีต่อไป แต่ในไม่ช้าพวกเขาก็ถูกพบโดยเฮลิคอปเตอร์บนท้องฟ้า ทันใดนั้น ตาข่ายขนาดใหญ่ก็ตกลงมาใส่พวกเขา ในความมืด ร่างสีดำเดินตรงมาหาพวกเขา รอจนกระทั่งพวกเขาอยู่ข้างหน้า ถึงรู้ว่าเป็นกองกำลังพิเศษ ปรากฏว่าครอบครัวทั้งสามเป็นสัตว์ประหลาดที่ติดเชื้อไวรัส ทหารคนหนึ่งกำลังเตรียมออกคำสั่งให้ยิงคนสองคน สีหน้าของแม่เปลี่ยนไปกระทันหัน จู่ๆพ่อก็มา ปรากฏว่าเขายังไม่ตาย ยังไม่ทันเตรียมอะไร เขาถูกยิงตาย เมื่อเห็นชายผู้นั้นสิ้นใจ แม่และลูกสาวก็ทนไม่ได้อีกต่อไป กัดตาข่ายแล้วรีบออกไปฆ่าทหารทั้งหมด ในตอนท้ายของเรื่อง ผู้หญิงพาลูกไปหามนุษย์กลายพันธุ์คนอื่นๆ อาศัยอยู่ในท่อน้ำที่มืดมิด